โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน โรงเรียนดีประจำตำบลสระขวัญ ตั้งอยู่เลขที่ สองสี่ศูนย์ หมู่ สิบสอง ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว มีเนื้อที่ สามสิบเอ็ด ไร่ สองงาน ห้าสิบสี่ ตารางวา มีบุคลากรจำนวน ยี่สิบเก้า คน ผู้บริหารคนปัจจุบันคือ นายเทพพิทักษ์เมตตา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน และนายธนกรแนวน้ำพอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน มีการดำเนินงานตามวิสัยทัศน์คือ พัฒนาวิชาการ ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ทั้งในด้านการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การใช้สื่อการเรียนการสอน มีการส่งเสริมให้ครูได้รับการอบรมในสาขาที่ตนเองถนัด ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการอบรมและพัฒนาตนเอง ทั้งด้านความรู้และคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรม มีการส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และฝึกฝนทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่น มีการร่วมงานประเพณีประจำท้องถิ่น ผู้นำเทคโนโลยี มีการส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่เป็น ไอ ซี ที ทั้งห้องปฏิบัติการทางคอมพิวเตอร์ สื่อคาราโอเกะ โทรทัศน์โรงเรียน มีการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตของโรงเรียนด้วย จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนบ้านทุ่งหินโคน ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนดีประจำตำบลของอำเภอเมืองสระแก้ว